สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมน้าโยจากช่องแชมป์ฟาร์มแพะหนองทองเพิ่มครับ บรรยากาศสวยๆครับ ประมาณ 9 โมง 33 นาทีครับ วันนี้น้าโยบ่ได้ปล่อยแพครับ เพราะว่าอากาศมันครึ้ม ย่านฝนตกครับ ซึ่งพี่น้องเพิ่นกะโทรศัพท์ให้มาฉีดยาพยาธิบำรุงงัวครับ ซึ่งน้าโยกะผ่านคอกงัวคอกหนึ่ง ซึ่งน้าโยเคยมาผสมเทียมไว้ครับ น้าโยก็เลยแวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นหยังจั่งมาถ่ายครับ เพราะว่างัวตัวนี้บ่พิเศษบ่คือหมู่ครับ พี่น้องสิสังเกตเบิ่งครับ มันสิมีถุงอยู่ด้านหลังครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ตาลาวก็โทรศัพท์มันเกิดได้ประมาณมื้อสองมื้อ โทรศัพท์บอกว่ามาตัดออกแหน่ เป็นติ่งนี่เพิ่นว่า ผมมาเบิ่งแล้วมันบ่ได้ครับ มันเป็น เขาเอิ้นว่าถุงเงินถุงทองครับ มันเป็นสิริมงคลสำหรับเจ้าของงัวครับ ในเมืองไทยนี่คือสิมีบ่จักโตครับแบบนี้ งัวตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ เกิดวันที่ 29 มกราคม ปี 66 ครับ ซึ่งนำโชคมาให้เจ้าของ ตาลาวไปซื้อลอตเตอรี่ลาวถืกครับ 29 ครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ตำบลตะดอบครับ ห่างจากบ้านน้าโยประมาณ 4 กิโลครับพี่น้อง นี่ผมถ่ายเบิ่งเด้อครับ ถุงเงินถุงทองครับ ในประเทศไทยเฮามีบ่จักโตครับแบบนี้ นี่ครับ เบิ่งคักๆครับ ไล่เบิ่งแล้วประมาณจักเดือนพ่อใหญ่ แต่มกรานี่ แล้วสิถามเจ้าของลาวเบิ่งเป็นจั่งใดครับ การเลี้ยงการดูแล เลี้ยงง่ายบ่พ่อใหญ่ ดื้อบ่
มันก็เลี้ยงง่ายอยู่
เลี้ยงง่ายอยู่ครับลาวว่า บ่ดื้อปานใดเลยเนาะ
บ่
นี่ครับ มาให้โชคให้ลาภพ่อใหญ่ครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งดีๆครับ มันเป็นติ่งแบบถุงเงินถุงทองครับ ผมผ่านมาผมก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ พอดีมื้อเช้าก็บ่ได้ถ่ายแพะพอดี ฝนคือสิตกนี่ครับ มื้อวานนี่ประมาณ 6 โมงก็ทั้งฝนทั้งลมตกมาอย่างแฮงเลยครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดให้การเจริญเติบโตชะงักครับบ่มีผลอิหยังครับ งัวน้อยก็สดใสร่าเริงครับพี่น้อง
ถ่ายคลิป เอโนล็อกเอา
นี่ครับ ของพ่อเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาครับ
กูจะซี
มีงัวอยู่ประมาณ6โตครับ เพิ่นก็เฮ็ดคอกงัวห่างจากบ้านเป็นกิโลพุ่นล่ะครับ พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อ จับรูปได้บ่นอนี่นอ
มันอยู่ในคอกมันจับลูบบ่ได้แต่ก่อนมันลูบได้อยู่
อยู่ในคอกจับลูบบ่ได้แล้ววะแต่ก่อนลูบได้อยู่แล้ววะ น้องถุงเงินถุงทองครับเป็นเพศผู้เด้อครับนี่ พี่น้องบางคนอาจสิบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ
แต่ก่อนก็จับปีนไปข้างที่ปีนไปข้างคุณได้อยู่จับ
ครับ พ่อใหญ่แล้วว่าจับปีนไปทั้งพุ่นทั้งผีได้แล้วว่านี่ครับ เมืองคักๆเด้อครับพี่น้องเคยเห็นบ่ อ้าวออกกล้องหน่อย นี่ นี่ครับหน้าตาเพิ่น นี่คือแม่ตัวนี้บอกพ่อใหญ่
นี่เด้อแม่
นี่ครับแม่เพิ่นครับแม่เป็นงัว พื้นเมืองครับธรรมดานี่ครับ ลูกตัวที่เท่าใดล่ะพ่อใหญ่นี่
ที่สี่บ่
ลูกตัวที่สี่ครับ นี่ครับ ผมก็ดูแลผสมให้เพิ่นเป็นประจำล่ะครับ บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาครับนี่
เลี้ยงลูกดีอยู่ว่าตัว
เลี้ยงลูกดีขนาดเพิ่นว่างัวตัวนี้ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนอกเด้อครับเด้อบริเวณข้างๆ นี่ครับบริเวณรอบบริเวณของงัวครับ เป็นทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง พ่อใหญ่เจ้าของงัวเพิ่นครับ นี่ครับ ที่นอนเฝ้างัวเพิ่นครับนี่แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดบ้านไว้แล้วครับ หลังหนึ่งครับ เพื่อมาเฝ้างัวครับ ซึ่งเพิ่นก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ ตัวนี้เฮ็ดไว้สำหรับมานอนเฝ้าครับ นี่ครับเฮือนเพิ่น เพิ่นมาเฮ็ดไว้เฝ้าไร่เฝ้านาเพิ่นครับ เฝ้างัวเฝ้าควายเพิ่นครับ พ่อใหญ่ ใส่ล่ะ
ไหน
ได้โชคได้ลาภหลายละบ่จากเพิ่นนี่ ถืกวันที่ 1 คะแนนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นอยู่
<laughs> นี่ครับพ่อใหญ่
มันออกรางวัลที่ 1 ก็ยังไคอยู่
แล้วว่าถืกวันที่ 1 คะแนนแล้วว่านำโชคนำลาภมาให้ เอาเลี้ยงดูอย่างดีครับพี่น้อง นี่ครับถุงเงินถุงทองครับ บรรยากาศครับ แดดเริ่มสิออกแน่แล้วครับ แต่แดดออกผมก็สิไปปล่อยแพะละ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ ย่างนี้
อย่า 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 หยุด
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำนี้เด้อครับ ช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ